นะครับวันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Adventure Island นะฮะ ผมเป็นสายเมจนะฮะมันโหดนะฮะ ผมไม่สนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะมันโหดผมก็เลยใช้นะฮะ อะไรเนี่ยแจกวิงส์ คืออะไรบ่ เอาก็แค่นี้ บ้าไปลงดันกัน นะฮะ กดเข้าด่านที่นี่ท้าทาย ดูหน้าไอ้นี่ดิ ข้ามเลยขี้เกียจอ่าน ขึ้นบันได นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หาเรื่องกับเมดงั้นเหรอ ไม่แน่ไงล่ะ ชุบขึ้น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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีไรไม่มีไร ตายไหมตายไหมตายด้วย อะไรเหรอ <laughs> รวมกันซ่าแล้วก็โดนฆ่า เก็บเหรียญก่อน ตอนนี้ผมเวลแปดนะฮะ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เล่นตอนอยู่ เล่นตอน เวลาสามโมงอ่ะ เอาชิป โอ้ยตีเหรอตีเหรอ อะไร บอสบุก ใช้ท่าแล้วใช้ท่าปิด
เป็นหมูป่าโชค
ดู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 ว่าเป็นแบบนี้เราจะเล่น โอ้เสียง เสียงดัง ตอนนี้เอาพายุไปกินก่อน เฮ้ยบอส บอสทำอะไรวะ จึ๊บ เออ เอาชิป ผิดทาง อืม skill นี้ปิดฉากนะครับ เก็บเหรียญก่อน อ่าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมจะสอนวิธี ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมจะ บอกนะครับว่าจะเป็นรูปรูปร่างหน้าตายังไงนะ มันมีหลายอันทุกคนจะงงกันนะฮะ จับรางวัล จ่อ อาชา นี่ครับ ทุกคนเพียงแค่ เข้า Play Store แล้วก็พิมพ์ไปว่า Adventure Island อย่างนี้นะ Adventure Island อย่างนี้นะ มันจะมีหลายอันอย่างนี้ทุกคนจะงงนะ แต่รูปร่างหน้าตาของจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดก็โหลดนะ นี่เลยนะครับ ที่มันเป็นเห็ดน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ นี่ <coughs> ใครอยากโหลดก็หาโหลดได้ใน Play Store นะฮะ นี่รูปนี้จำไว้นะฮะ โอเคนะ คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละฮะ บาย